สวัสดีครับ ผมเจจิตรพลปันทยม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องชีวิตปีหนึ่งในมหาลัยให้ฟังกันครับ มารู้จักกันก่อนสักนิดนึงนะครับ ผมเป็นนักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชน หรือเรียกสั้นๆว่า Mass Com มหาลัยเชียงใหม่มชนั่นเองครับ ก็เริ่มต้นที่ช่วงแรกเลยนะครับ ที่มีการรับน้องตอนนั้น กิจกรรมคือสนุกมากด้วยความที่ทุกคนเป็นเด็ก Mass Com นะครับ กิจกรรมต่างๆ ก็เป็นอะไรที่บันเทิงมากทั้งรุ่นพี่ที่แบบให้ความสนุกสนานสุดๆ กับรุ่นน้องที่ก็ enjoy สุดๆ ทั้งงานครับ ทุกคนก็คือที่สุดของความ friendly เลย happy ที่สุดครับ แน่นอนว่าเป็นนักศึกษาก็ต้องเรียนนะครับ ไม่ได้มีแค่กิจกรรมอย่างเดียว ก็อยากจะบอกว่าช่วงแรกเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เรียนค่อนข้างชิลเลยแหละ ระหว่างเรียนก็มีฟังบ้างไม่ฟังบ้าง <laughs> แล้วแต่วันไป แต่ผมสอบได้นะครับทำได้โอเคเลย ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าช่วงนั้นนี่เรียกว่าไม่มีกลุ่มเพื่อนประจำครับ ไม่มีแบบกลุ่มเพื่อนเป็นหลักเป็นแหล่งไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนคนอื่นนะครับ เรียกว่าเป็นมนุษย์ถ้ำครับ ย้ายถิ่นฐานไปย้ายถิ่นฐานมาด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตต่างๆ ก็ยังหาคนที่แบบชอบอะไรคล้ายๆ เราไม่เจอครับ ก็มีโอกาสได้ทำงานบ้างนะครับ ก็หาประสบการณ์ไป ช่วงนั้นนี่ผมทำงานอ่าเป็นตากล้องครับ งานวิ่งมาราธอน ตอนนั้นบอสไม่ตื่นครับ แทนที่ผมจะได้แบบว่านั่งมอไซค์ถ่ายสบายๆ เขานัดเที่ยงคืนบอสมาตีห้าผมก็ต้องวิ่ง ห้า กิโลเพื่อถ่ายผู้ว่าแล้วก็หลายๆ คนถ่ายบรรยากาศอะไรเรียกว่าตอนนั้นคือเหนื่อยมากครับ แต่ก็สนุกดี แล้วก็มีช่วงที่อ่า ซี เอ็ม ยู Fitness เปิดเป็นใหม่นะครับ ตอนนั้นคือผมอยากออกกำลังกายมาก ผมน้ำหนักประมาณ ห้าสิบนี่แหละ แต่ว่าพอผมได้ออกกำลังกายจริงๆ จังๆอ่ะ ผมน้ำหนักขึ้นมา สิบ โล ผมรู้สึกว่าผมดูดีขึ้นมากเลย ถึงตอนนี้มันอาจจะแบบดูล้าๆหน่อยนะครับ ไม่ได้พักผ่อนนะครับทำงานเยอะมากเลยรวมถึงงานนี้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมดูดีขึ้นมากจริงจากการออกกำลังกายอย่างจริงจังครับ จนมาเทอมสองครับ ผมได้มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อภู ชอบดนตรีเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่สนิทกันมากเลย ชอบดนตรีเหมือนกันก็ได้มาออกงานด้วยกันได้เงินนะครับ เขาให้รับสมัครหนึ่งวงครับ ผมไปกันสองคนแล้วก็แบ่งตังค์กันหารครึ่งครับ ก็ดีมากเลยเงินมางานเดินครับ ก็บังเอิญชอบเล่นเกมเหมือนกันครับ ผมก็เลยชวนเล่น Call of Duty แล้วก็เริ่มมี community ใหญ่มากขึ้น คนที่มาเล่นเกม Call of Duty กัน แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ได้เล่นมาก่อน หรือว่าเลิกเล่นไปนานแล้วนะครับ เพียงแต่ผมนี่แหละชอบเล่น ผมก็เลยชวนคนอื่นมาเล่นเล่นๆตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ปกติครับจนมาถึงช่วงนี้เนี่ยแหละครับ <laughs> เรียกว่าเป็นช่วงปั่นงานเลยจริง ๆ ภาพจำที่ว่าเรียนชิวเนี่ยถูกต้องครับเรียนชิวมากเลย แต่งานไม่ชิวเลยครับ งานต้องใช้สมองคิดรังสรรค์สุดๆเลย งานที่ผมไม่ค่อยถนัด ผมก็ต้องทำก็ออกมาดีไม่ได้แย่ครับ แต่ว่าก็โดนอาจารย์ติเยอะเหมือนกัน รู้สึกว่าการนอนเป็นอะไรที่โคตรสำคัญเลยครับ มีมีค่าสำหรับผมมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เริ่มไม่ได้นอนแล้ว สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า
เฮ้อ เหนื่อยเหลือเกิน
ครับ เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ